ทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อเช้านี้เราจบที่ตรงนี้ ทีนี้บริษัทนี้เนี่ยเขาทำไงต่อ เขาก็เอาในเมื่อเลือกแล้วนะครับว่า เราจะจัดการเรื่องไฟไหม้ เรื่องขยะพลาสติกที่อยู่ในขี้บุหรี่แล้วก็ขยะที่ปะปนในที่ ทิ้งก้นบุหรี่นะครับก็เลย ต้องไปสำรวจเพิ่มเติมเมื่อเรารู้แล้วว่าจะแก้ปัญหาไหนก็ต้องสำรวจเพิ่มเติม สิ่งนี้เขาเจอ หนึ่งสถานที่พักก่อนจุด เอ ศูนย์ หนึ่ง ของพนักงานเวลา สิบโมงยี่สิบ คือเขาพักก่อน สิบโมงอ่ะ สิบโมงยี่สิบ ก็กลับเข้าไปทำงานกันแล้วนะครับ มีเอกสารบอกไว้ นะครับกำหนด ข้อกำหนดในการใช้สถานที่และการรักษาความสะอาด มีระบุผู้รับผิดชอบเรียบร้อย มีการกำหนดจุดที่ทิ้งก้นบุหรี่และภาชนะรองรับเห็นไหมครับ ทิ้งก้นบุหรี่เขาบอกแล้วว่าทิ้งก้นบุหรี่คุณก็อย่างอื่นไปทิ้งด้วย มีการทิ้งก้นบุหรี่ในฝาขวดนะครับขวดลิโพ ก็ที่เขี่ยเดินไปเขี่ยที่เขี่ยบุหรี่บนโต๊ะก็เต็มก็เอาฝาลิโพนั่นแหละเขี่ยบุหรี่ตรงนี้ นะครับ ทิ้งก้นบุหรี่และเศษขยะลงพื้นนะครับมี สูบๆเสร็จก็ขยี้กับพื้นตรงนั้นแหละ มีถุงขยะมีถุงขนมพลาสติกปนอยู่ในที่เขี่ยบุหรี่ เขาเอาไว้เขี่ยบุหรี่ก็เอาเศษขนมซองบุหรี่ไปวางด้วย ก้นบุหรี่ล้นที่ ที่เขี่ยวางบนโต๊ะและกับพื้นนะครับล้นเลยก็วางไว้พูดง่ายๆคนสูบบุหรี่เยอะกว่าที่เขี่ยบุหรี่ มันก็เลยล้นออกมาข้างนอก นะครับขนาดของปัญหาเมื่อเขาบอกว่าโอกาสเกิดไฟไหม้ก็ต้องไปสืบว่ามันเกิดไฟไหม้จริงไหมไปดู ที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยและระยะห่างจากที่เขี่ยบุหรี่ถึงประตูโรงงานเนี่ยแค่ สองถึงสาม เมตรเอง นะครับและถึงที่วางอะไหล่ สี่ถึงห้า เมตรแล้วก็มีลมพัดเข้าโรงงาน ประตูเราก็เหมือนกันนะครับคุณจะเปิดประตูไว้ให้ลมโกรกเข้าลมมันพัดเข้ามันไม่ได้พัดออก เพราะคุณต้องการอากาศเย็นข้างนอกเข้าไปนะครับ ปริมาณการใช้งานสิบครั้งต่อวันเพราะว่าแต่ละกะมันมีพักอยู่ห้า ห้าครั้ง เช้าสิบโมงเที่ยงบ่ายสามแล้วก็เลิกงาน พอกะดึกเข้ามาก็ ทุ่มหนึ่ง สี่ทุ่มเที่ยงคืนตีสามแล้วก็ก่อนเลิกกะนะครับห้าโมงถึงหกโมงก็ สิบครั้ง จำนวนผู้เข้าใช้งานแต่ละครั้ง นะครับประมาณ สี่ถึงห้าสิบ คน พูดง่ายๆก็ต่อวันต่อจุดเนี่ยสองร้อยกว่า บริเวณฝ่ายที่มี rest area นะครับมีที่พักเนี่ยแต่ละฝ่ายเนี่ยมีทั้งหมดห้าจุดเพราะโรงงานเป็นโรงงานประกอบรถยนต์มันก็มีหลายหน่วยนะครับหน่วย assembly หน่วย paint หน่วย engine มีเยอะแยะนะครับ ความน่าจะเป็นจะเกิดไฟไหม้จากขยะยังไงหนึ่งมีความเสี่ยงเกิดขึ้นห้าสิบครั้ง เพราะมันมีห้า ห้าคูณสิบนะครับสิบครั้งนะครับห้าจุดเนี่ย ที่สามารถเกิดไฟไหม้ได้หนึ่งวันทำงาน แล้วถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนื่องจากลมมันพัดจากข้างนอกเข้าโรงงาน ถ้ามันไฟไหม้ด้านนอกมันก็จะพัดเข้าโรงงานด้วย นะครับจะมีผลกระทบต่อการผลิตการจัดส่งตลาดไปต่างประเทศรวมถึงพนักงานด้วย อย่างเช่นอดีตเคยมีปัญหาที่โรงงานกู๊ดเยียร์เกิดไฟไหม้ต้องหยุดการผลิตอย่างน้อยสามเดือน เขาก็เลยใช้ก้างปลารู้จักก้างปลาทุกคนนะครับ เวลาเราจะแก้ปัญหาเนี่ยหลายคนคิดว่าทำไมต้องมาล่างก้างปลา ไอ้ลูกปลามันมีความรู้สึกว่ามันเหมือน เด็กๆเขียนมีหัวแล้วก็มีหางมีหัวแล้วก็มีก้างอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นมาตรฐานในการทำงานกับโรงงานอุตสาหกรรมและก็โลจิสติกส์ ไม่ใช่แต่บริษัทญี่ปุ่นบริษัทอเมริกันก็ใช้ คนอเมริกันเนี่ยโรงงานอเมริกันทั้งหลายเดี๋ยวนี้นะครับต้องไปเรียน Lean Manufacturing แล้วใน Lean Manufacturing เนี่ยวิธีการแก้ปัญหาก็คือเขาจะต้องถามว่าหนึ่ง เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาคุณทำปาเรโต้ไหม สองคุณมีก้างปลาหรือเปล่า โรงงานล่าสุดที่ผมทำเนี่ยเป็นซัพพลายเออร์ให้กับบริษัทยุโรปนะครับซึ่งก็มีการถือหุ้นด้วยนี่แหละ พอเกิดปัญหาขึ้นมาสิ่งที่เขาถามมาเลยบอกคุณทำก้างปลาหรือยัง คุณมีอิชิกาวะไดแกรมหรือยัง เราอย่าคิดว่าไอ้เขียนก้างปลาธรรมดามันเป็นเรื่องของเด็กๆวาดรูปอยู่ในลายในลายผลิตจริงๆแล้วมันเป็นมาตรฐานสากลในการแก้ปัญหา สมัยที่ผมทำงานอยู่กับ Honda Service เนี่ยเขาจะมีการประชุมแบบนี้ นะครับทุกทุกวันจะมีการประชุม แล้วพอประชุมเสร็จก็ต้องร่างแผน